ทุกคนวันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันเกิดของแนนเองนะคะ แล้ววันนี้แนนก็ยุ่งมากๆเลย คืนนี้แนนเลยถือโอกาสมา Serprise ตัวเองในการเป่าเค้ก ซึ่งเค้กเนี้ยตอนนี้ก็อยู่กับพี่เบนซ์แหละ แล้วพี่เบนซ์ก็ซื้อให้นะคะเดี๋ยวขอเสียงหน่อยซิ <laughs> ขอเสียงหน่อยซิ โอเค เดี๋ยวเราจะมาจุดเทียน Serprise วันเกิดเลยนะคะ ปีนี้ก็ครบอายุ 28 ปีบริบูรณ์ของแนนนะ เราก็จะปักเทียน 5 อันละกัน ก็จุดไฟนะคะ เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะ ขอให้มีความสุข อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้อย่าป่วย ขอให้คนติดตาม YouTube เยอะๆ แล้วก็มีคนรักตลอดไปนะจ๊ะ สำหรับวันเกิดปีนี้ สาธุ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อีกสองรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday, happy birthday. ขอให้ร่ำรวยในปีนี้คนตาม YouTube เยอะๆ แล้วมีคนรักแนนกับเบนเยอะๆนะครับ Happy birthday to you. เฮ้ย มันเป็นไฟไม่ติดนี่แล้วโอ้
เป่าไม่ได้
โอ้โอ้โอ้เย้ เอ้ายังอยู่
เอาลงไอจีนะน่ารักอ่ะ
ไม่ดับ ยังไม่ดับอีกมันยังไม่ดับอีกทุกคนทำไงมันดับทุกคนตอนนี้คือผมไหม้ก่อนแล้ว อ้าวเอาเข้าไปเอาเข้าไปตอนนี้คือบ้านไหม้แล้วทุกคน
มันเป็นเทียนเป่าไม่ดับอ่ะที่รัก
นี่รัก ชิบหาย
เขาซื้อมาแกล้ง
เฮ้ยจะซื้อมาแกล้งเหรอ
ใช่ โอเค
โอเคดับสักที
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
จ้า น่ากินมากๆเลยอะ ไปก่อนนะคะทุกคน Good night นะจ๊ะ บ๊ายบาย